ไปแฮ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ สำนักงานจอบฟ้อนนอนทัวร์นะครับวันนี้ก็ เป็นการ เพ้น
สีบ้าง
รูปหมอลำจารุวรรณเสียงระฆังทองนะครับ กับรถแห่จอบฟ้อนหน่วยที่สี่ครับ นิวจอบสี่ โดยพี่อ้นครับ
ขนตายังงอนเลย
ฝีมือสุดยอดมากครับผม สวยเหมือนลิซ่าเลยครับนี่ตัวจริงนะครับมาดูตัวจริงครับอันนี้ตัวจริงนะครับ อันนี้ <laughs> อันนี้ อายุ ลดจากตัวจริงประมาณสิบปีครับ
สิบแปด อายุสิบแปด
อืมอันนี้เท่าไหร่สามสามครับแต่ในรูปประมาณสิบแปดครับผม เดี๋ยวพามาชมด้านหน้านะครับด้านหน้านี้เสร็จแล้วครับเป็นรูป อ่า ทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับออปติมัส สวยมากครับผมคมกริบ สีเนียนนะครับโอ้โหฝีมือ
ใช่ ขวาขึ้น
ใช่
หน้าแบบเก่ง
ข้างหน้าก็จะโหดๆหน่อยครับพอมาข้างหลังก็จะหวานๆครับ
ๆ
กับสาวสวยครับ
อะไรเอ่ยไม่เข้าพวก
อะไรเอ่ยไม่เข้าพวกครับหมอลำนี่ครับอยู่ด้านหลัง โหดแล้วก็หวานครับสายโหดสายหวานนั่น <laughs> มันเคยเป็นเนาะไอ้เจ้าเนาะ
เออจับวาดเนี่ย
ยังไม่เห็นเห็นเราเขียนตาไหมเราก็เขียนได้ เขียนขนขนตาแม่
ตาแบบเห็ดเหมือน
อืม
ชอบขนตากับรอยยิ้มสุด
สงสัยจอบฟ้อนหาตรงนี้เปลี่ยนแล้วครับตัวละครข้างหลังใหม่แล้วครับอยากได้คือมูแล้ว
ใคร ใครอยู่บอกว่า
อยากไม่ได้มีงาน
<laughs> ผมจะมีงานมื่อเนี่ยผมมีแล้ว
อันนี้ตัวจริงนะครับตัวจริงครับ อันนี้ย้อนไปอีกประมาณสัก อายุช่วงสิบแปดครับผม ช่างจัดให้ได้ครับ
อุ้ยทำฟันขาวให้ด้วย เลิศบอ เอาพี่จอยอยากฟันขาวบอ
ฝากติดตามผลงานด้วยครับกด
พี่จอยอยากฟันขาวพี่จอยต้องให้เพิ่นวาดรูปให้
ติดตามช่องนะครับ พาเบิ่งพาชมครับผมครับ ครับไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมครับเดี๋ยวเสร็จแล้วสิมา อ่า รีวิวให้เบิ่งอีกครับผมครับ